ชาวราศีเมษอ่าได้ไพ่ว้าวุ่นร้อนใจนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะพลังธาตุไฟของชาวราศีเมษ ค่อนข้างจะแรงสักนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะชาวราศีเมษอาจจะมีดวงในเรื่องของการขยับปรับเปลี่ยนโยกย้ายไม่ว่าจะเป็นการย้ายที่อยู่อาศัยย้ายที่ทำงานนะคะเพราะฉะนั้นดวงชะตาเหมาะกับการทำอะไรที่ไกลบ้านพัดถิ่นนะคะถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวพันกับต่างประเทศหรือใครวางแผนเกี่ยวกับการทำงานต่างประเทศยื่นวีซ่าขอวีซ่าทำงานก็อาจจะมีข่าวดีดวงดีเกี่ยวกับการเดินทางไกลเกิดขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของงานเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าเดือนนี้จะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนการทำงานที่ต้องได้ขยับปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างหรือถ้าใครที่เป็นเจ้าของกิจการอาจจะมีในเรื่องของการซ่อมแซมปรับปรุงปรับระบบวางแผนการทำงานใหม่หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะอาจจะมีเรื่องของการรีโนเวทซ่อมแซม เขาเรียกว่าอาคารหรือออฟฟิศสถานที่ต่างๆที่มีการชำรุดเสียหายเกิดขึ้นเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเนาะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินค่ะเดือนนี้ก็มีเหตุจะต้องใช้จ่ายเงินแบบกระทันหันอาจจะมีข่าวในเรื่องของการ
อืม
จำเป็นต้องมีเรื่องต้องใช้จ่ายนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ ชาวราศีเมษนะคะต้องระมัดระวังเรื่องหนี้สินนะคะอย่าไปกู้ยืมหรือพยายามอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับหนี้นอกระบบอาจจะทำให้คุณเกิดปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินได้ถ้าเป็นไม่ได้ถ้าเป็นไปได้นะคะเดือนนี้พยายามหมั่นทำบุญทำทานให้มากที่สุดนะคะส่วนในดวงในเรื่องของความรักค่ะถ้าใครที่เป็นโสดอยู่แล้วก็เหมาะกับการที่จะคบกับคนแดนไกลไม่ต้องอยู่ใกล้กันอยู่ไกลกันหรือมีโอกาสได้แฟนต่างถิ่นต่างประเทศไปเลยก็ค่อนข้างจะดีนะคะแต่ถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดหรือมีข่าวเรื่องการเจ็บป่วยของญาติพี่น้องหรือคนรักคนใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีเมษก็ต้องพยายามหมั่นดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเพื่อลด ปัญหาการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นนะคะ
อืมครับผมราศีเมษเนี่ยเป็นราศีดวงเมืองเพราะนั่นคือเดือนนี้ผมก็น่าเป็นห่วงอยู่ครับ
อืม อืม
ไม่แน่ใจว่าบางทีเนี่ยเดือนนี้อาจจะเจอเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติ
อืม
นะครับ แผ่นดินไหวหรือตึกถล่มอีกหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะฮะตรงนี้อีกด้านหนึ่งก็คือจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการสู้รบสงครามระเบิดอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเมืองไทยก็เป็นได้นะครับมีเกณฑ์สูญเสีย
อืม อืม อืม
ใครบางคนบุคลากรสำคัญคนมีชื่อเสียงเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยเช่นกันอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ
อืม อืม อืมก็อาจจะมีการในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งบทบาทของผู้นำก็เป็นได้นะคะ
ดวงเมือง มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงด้วยตรงนี้
อืม